มีทางอื่นไปได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ๊ย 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 เจ็บค่ะ
ทำไมกันไม่รับ ไปเจอที่ศาลเลยก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ วิมาลาหยุดนะ อยากตายแล้วไงฮะ ถ้าคุณอยากตายมากได้ ผมจะทำให้คุณเหมือนตายทั้งเป็นวิมาลา มานี่
ไม่ไม่ไปฉันไม่ไป
มานี่ เฮ้ย มานี่เลยนะ
ปล่อยฉันฉันต้องไป
ไปกับผม ไม่ปล่อยเฮ้ย
ปล่อยฉันนะคุณกัน
กลับไปกับผม
ปล่อยฉันนะคุณกัน
นี่เฮ้ย คุณทำแบบนี้กับผมทำไม ไปกับผม
ไม่ไม่ปล่อยฉันนะคุณกันปล่อยฉันไม่
บอกให้คุณมาไง
ปล่อยฉัน
มากับผม
ปล่อยฉันเถอะ
ไอ้กัน ไอ้กันไอ้กันใจเย็นก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอนนี้แกอยู่ในศาลไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ามีคนทรยศแค่จะหนีไง แกมาก็ดีนะ รถฉันจอดอยู่นู่นจัดการด้วย มานี่
ฉันไม่ไปคุณเอกช่วยฉันด้วยคุณเอก
ไอ้กันไอ้กันใจเย็นไอ้กันไอ้กัน
ปล่อยฉันฉันไม่ไปคุณเอกช่วยฉันด้วย วิมาลา ไปนะคุณกัน
เข้าไป
ไปฉัน
เข้าไป
ไอ้กันแกใจเย็นก่อนเฮ้ยบอกฉันก่อนมันเกิดอะไรขึ้นไอ้กัน อะไรเนี่ย
BUGABOOTV